4 ทุ่มที่ผ่านมานี้นะคะ มีการอัปเดต map ด้วยนะ เป็นเอเลี่ยน ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อือฮึเหมือนกับว่าสองคนนี้เขาแอบคุยอะไรกันก็ไม่รู้ปรึกษากันเขาก็กินเค้ก เฮ้ย มีแสงสีเขียวนีออน ฉันว่าน่าจะเป็นดาไอเขาเรียกว่าไงนะ UFO ของเขาอะ ดูดขึ้นไปแน่นอน จากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนตามดูกันดีกว่า <gasps> เขากลายเป็นเอเลี่ยนอะ เฮ้ย จากปกติที่เราแบบว่าเล่นกันอยู่แล้ว แล้วก็เจอกลุ่มลึกลับ วุ่นวายในแคมป์เราอยู่แล้ว พอมีเอเลี่ยนเพิ่มขึ้นนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน เป็นการอัปเดตที่น่าสนใจมากๆ